ไม่มีเลยนี่ถ้าไม่ใช้นี่ไม่กล้ามานั่งตรงนี้นะเนี่ยเคยไหมคะพอเราอายุมากขึ้นน่ะเรารู้สึกว่ากลิ่นตัวเราไม่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วบางทีระหว่างวันนะคะเราต้องคอยแบบเช็คแบบนี้เพราะเราไม่มั่นใจอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันมีสาเหตุซ่อนอยู่นะคะเดี๋ยวเข็มจะมาเล่าให้ฟังค่ะข้อแรกเลยนะคะผิวหนังเนี่ยนะคะผลิตกรดไขมันมากขึ้นค่ะทำให้กลิ่นตัวของเราแรงขึ้นค่ะข้อ2นะคะร่างกายขาดน้ำค่ะทำให้เหงื่อกับปัสสาวะเนี่ยนะคะมีกลิ่นแรงขึ้นค่ะข้อ3นะคะต่อมเหงื่อทำงานลดลงค่ะกลิ่นมันก็เลยไม่ได้ออกมาทางเหงื่อค่ะแต่ว่ามันไปติดที่เสื้อผ้าแทนค่ะและข้อสุดท้ายนะคะยาบางชนิดนะคะมีผลต่อฮอร์โมนค่ะทำให้กลิ่นตัวของเราเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะวิธีลดกลิ่นตัวตามวัยที่ได้ผลนะคะคือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้ากับผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มนะคะที่มีส่วนผสมที่สามารถขจัดสารโนนิโนได้จริงค่ะนั่นก็คือลูกพลับญี่ปุ่นนั่นเองนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยให้ลดกลิ่นอับหรือว่ากลิ่นแก่ที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าเราเช็คก่อนนี่ค่ะปรับผ้านุ่มนะคะหอมยาวนานถึง3สัปดาห์เลยค่ะสีชมพูนี่กลิ่น floral หอมมากเลย กลิ่นหอมสดชื่นค่ะนี่แล้วเสื้อตัวนี้ด้วย เช็คกลิ่นก่อนนี่ ไม่มีเลยนี่ถ้าไม่ใช้นี่ไม่กล้ามานั่งตรงนี้นะเนี่ยตอนแรกนะคะไม่รู้ว่ากลิ่นมาจากไหนนะคะแต่พอเปลี่ยนวิธีซักเสื้อผ้าแล้วดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเสื้อสะอาดคนสะอาดอยู่ใกล้ใครก็ไม่ต้องกลัวโดนเมินนะคะลองใช้ดีนี่ ดีลักซ์นะคะจะรู้ว่ากลิ่นตัวเปลี่ยนไปแก้ไขได้โดยไม่ต้องรอให้คนมาทักค่ะ bye bye กลิ่นแก่ได้เลยค่ะ